มาเกี่ยวเตะดำไข่กราวเลยดำประกบเลย
โอ้ยแกกล้าวเลยนะบาทประกบเลย
ดำประกบว่าวเลย
โอ้ย
ขาบูมหัก
มานี่ ว่าวเจ้าของ
ว่าวเจ้าหวน
ว่าวกระดานแล้วทาบเลย
เอาไปทำมาทีหนึ่งแล้วไม่หายครับนี่
บาท
หน่วยทาบกันรู้เลย
ดับปิ้งเลย
แตกอีก
หน่วย
ถอดหัวเก๋งออก
แน่นอนเลยแสดงนูเลย
เนี่ยมันนู้น บ้านตีนเนี่ย
บาดเจ็บ บาดเจ็บหนักครับวันนี้
นู่นขึ้นไปข้างบนจะ
คุณปู่ มาแล้วครับเตรียมตัวยกหัวเก๋งออกครับ จะไปปะขาบูมครับ อ้าว
จับจับมือซ้ายเข้ามาเลยไปจับเกียร์เลย จับมือซ้ายวะ เฮ้ยจับมือ ลายก็ยุ่งมาก อ่าในสกัดในสกัดสกัด สกัดโน้ต ครับ การอยู่โน่นการอยู่โน่นก็ต้อง ต้อง
ติดครับเป็นติดนิดหนึ่ง รถเสียอยู่หน้างานครับ ลำบากหน่อยครับ เอาหัวเก๋งออกแล้วก็ ขึ้นไปปะที่ร้านครับปะขาบูมที่ร้าน ช่างกล้อง บอมไปกดฝั่งนี้ไว้หน่อยบอม บอมกดฝั่งนี้ไว้ บอมกด กด
โอ้ยคนข้างคนข้างครับอยู่ข้าง
ขึ้นแล้ว บาย บอกแกถอยหลังแล้วหงายปุงกี ถอยหลังแล้วหงายปุงกี พออ่ะ ติดสายอยู่ ติดสายไฟ รวมด้วยช่วยกันครับ
โยเก่งเลยนะไหน
เอาครับ
ไหนไหนหอย
เอา
อย่าบอกมาวันวันนี้เฮ้ยอยู่นี่ มาเรื่องเรื่อง เออนอนนอนในนี้เนาะ เออนอนในนี้
เอาลงเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋ออะไรก็ปิดกระจก
แค่น้อยแค่น้อย
เออแล้วมันดามัน ว้า เอ็กซ์รถข้างล่างมาว้า
นี่ครับโอ้อาซ่าเลย ทีนี้ทำงานสบายเลยทีนี้ ไปปะ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่หัวเก่งเนาะ
ขาบูมเอาอย่างนี้เลยขับอย่างนี้เลย
ทำอย่างนี้ไหมครับ
นี่ครับขาบูมหัก
อยู่เก้าอี้มุดอะไรเลยเปลี่ยนเก้าอี้นี่เลย
สบายสบายอยู่แล้ว
ก็ได้กันยู่ตั้งมวยใส่เก้าอี้แล้วก็
ต้องพระเทวันโมพระเจ้าเอาความจริงอ่ะเนาะ
นี่ครับรุ่นนี้เดินไปขึ้นเทเลอร์ครับ ป๋านวม ขึ้นเทเลอร์ไปบ้านช่างกล้องครับ ถังน้ำมันเป็นเก้าอี้ ไปแล้วครับไปครับไปขึ้นเทเลอร์ รุ่นไม่กลัวร้อน ยอดฮิตยอดฮิต ขึ้นไปร้านครับ ตัวเดินตัวเดินแข็งแรงดีครับคันนี้ตัวเดิน แรงดีมากเลยตัวเดิน โอ้โห แบบโหดๆเลยครับป๋านวม โหดมากโหดมาก เรียบร้อยเรียบร้อย ครับฝากกดติดตามลำยองดังซิ่งด้วยครับสวัสดีครับ